สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมีสเปรย์เซรั่มมาแนะนำค่ะตัวนี้นะคะนี่ In Kiss Magic Hair นะคะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นตัวโปรดของจ้าณะตอนนี้เลยเพราะว่าเขาแบบเทอร์เฟ่กับมากมากทำไมต้องเป็นสเปรย์เซรั่มที่จ้าคืออันนี้มันเป็นสเปรย์ติดผมขาวติดผมบางคนที่แบบหัวร้านอย่างของจาา้จาเนี่ยจ้าจะมีปัญหาตรงนี้อันนี้คือตอนจาน้าฉีดไปแล้วนะนิดนึงนะคะ คือจะ,จะมีเวลาจะรวบผมอ่ะเออเนี่ยอย่างเงี้ยนะ่ะเห็นปะ่ะหัวล้านเวลารวบผมอะไรอย่างเงี้ยเออเห็นป่ะมีปัญหาจ้ะแล้วคนที่แบบว่าผมงอผมอะไรอย่างงี้ตรงนี้ช่วยได้เลยและตัวเี้ก็มีเซรั่มพี่จ้ะก็คือว่าเขามีเซรั่มอยู่ในสเปรย์ด้วยคือวันนี้เราเป็นผมบางชีเปิดผมบางใช่ไหมคะแต่วันนี้คืนดีคุณขาผมขึ้นมาด้วยค่ะเพราะว่าเซารั่มทาให้ผมเราขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราชีดกันเร็วๆยี ดีอะคุณไม่ไม่คุณแต่มันจะแห้งยากค่ะสะเปรย์ปกติหนึ่งะคะ่ะเพราะว่าของเขาเนี่ยเป็นธรรมชาติเป็นออร์แกนิกค่ะแล้วก็มีเซรั่มด้วยนะคะถ้าไม่ใช้ไดก็ประมาณ5-10นาทีแต่ถ้าใช้ใดก็ประมาณนาทีกว่าๆก็แห้งแล้วคืออันนี้ข้อดีที่จะชอบมากๆคือ1เลยไม่ระคายเคืองหนังศีรษะ2ไม่แห้งค่ะ สามไม่ดรอและที่สำคัญคือกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมากอันนี้คุณขาไปลองหาซื้อกันนะคะไปตำเลยจา้าแม่ In Kiss Magic Hair นะคะโหลดดักลดดับอันนี้สีน้ำตาลนะคุณเดี๋ยวฉันไปได้ผลก่อนนะคะบ๊ายบาย